กลยุทธ์ซ่อมทางหลวงเปิดทางลับ ในเมื่อศัตรูมองแต่ทางใหญ่เราจึงชนะด้วยทางเล็ก ที่เปิดเผยนั้นเพื่อหลอกล่อที่ปกปิดนั้นเพื่อคว้าชัย ในสามก๊กการรบไม่ใช่แค่กำลังทหารแต่คือศิลปะแห่งกลยุทธ์ที่ซ่อนเล่ห์ซ่อนกล ซ่อมทางหลวงเปิดทางลับ คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่สะท้อนสติปัญญาเหนือกำลังใช้สร้างภาพให้ศัตรูจับผิดจุดแล้วลงมือจริงในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงการสร้างภาพลวงตาหรือเบี่ยงเบนความสนใจของคู่แข่งศัตรูด้วยการทำให้เขาจับตาในสิ่งหนึ่งที่เราเผยให้เห็นอย่างชัดเจน ซ่อมทางหลวง ขณะที่เราแอบลงมือทำสิ่งสำคัญ นั่นในอีกเส้นทางหรือวิธีที่เขาคาดไม่ถึง เปิดทางลับ ทางใหญ่คือภาพทางลับคือจริง ผู้ชนะที่แท้จริงสร้างภาพให้ศัตรูเห็นแล้วทำในสิ่งที่ศัตรูไม่เห็น ที่ศัตรูเห็นคือกับดักที่ศัตรูไม่เห็นคือดาบ กลยุทธ์ในวรรณกรรมสามก๊กเมื่อเล่าปี่ถูกโจโฉดันอย่างหนักในช่วงหนีจากเมืองซินเอียเล่าปี่แสดงท่าทีว่าเตรียมตั้งรับอยู่ที่เมืองเล็กพร้อมส่งข่าวลวงให้ศัตรูเข้าใจว่าเขาจะสู้ตายในเมืองขณะเดียวกันเล่าปี่ลอบพาครอบครัวขุนพลและผู้ติดตามหลบหนีไปอีกเส้นทางที่โจโฉไม่ได้เฝ้าระวังความหวังของผู้ติดตามเริ่มกลับมาเมื่อพบว่าสามารถหนีรอดวงล้อมและไปถึงกังตั๋งได้สำเร็จ ประยุกต์ใช้กลยุทธ์ในการจัดการงานในโปรเจกต์สร้างแผนหรือภาพลวงเพื่อให้คู่แข่งและผู้เกี่ยวข้องจับตา แล้วทำงานสำคัญอย่างเงียบๆในการประชุมเจรจาเปิดประเด็นที่ทำให้คู่เจรจาหันไปสนใจเรื่องหนึ่งขณะที่ดันข้อเสนอหลักให้ผ่านไปโดยราบรื่น